บักฮุกขี้บักฮุกขี้บักฮุกขี้ ฮุกขี้ฮานี่บักฮุกขี้บักฮุกขี้ บักฮุกขี้บักฮุกขี้บักฮุกขี้โอเวอร์ฮุกขี้ฮานี่บักฮุกขี้บักฮุกขี้บักฮูดามันบรรหุจักตัวเองมาเห็ดเป็นเบงอวดเก่งกว่าไผมือมือแค่บ่มีสีแดงมันก็ยังมักแบกห้าบักหนาใหญ่เฮ็ดโตเป็นมนุษย์มาหน้ามักเฮ็ดเสนอน่ะว่ากูสิเท่กว่าไผหมู่ฝูงกระตงเอือมละอาโทเอ้ยบักผีบ้ากูได้สิคบมันได้โอ้หมาสีแม่มึงเอ้ย
คนคนนี้มีสรรพนามนำหน้าเพื่อนเพื่อนเรียกว่าไอ้บาคูคี
บักฮุกขี้บักฮุกขี้บักฮุกขี้โอเวอร์ฮุกขี้ฮานี่บักฮุกขี้บักฮุกขี้ บักฮุกขี้บักฮุกขี้บักฮุกขี้โอเวอร์ฮุกขี้ฮานี่บักฮุกขี้บักฮุกขี้บักฮูดา เอาเฮ้ยมันมาจังไดบักคนจังไรละบอตายถักที่ขี้ข้าละสิฟังมันเบาเอาเฮ้ยพวกเฮาเฝ้าเอาหูหนีเอามันมาทางนี้สั่งสินอะไรกันเฮ็ดกวนตีนไปเสียทุกที่แล้วไผในสิคบมันใดบักเฮียจังไรบักควยบักอับปีบักหมาตีแม่มึงเอ้
ต้องหาวิธีของมันซะมาใช้ธรรมะขับกล่อมจิตใจแผ่เมตตาให้มันไปซะเพื่อนเพื่อนทั้งหลายเรามาช่วยกันสู้
ย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เอาเวลาโหนตุอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยพยาปัจจาโหนตุอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยอธิกาโหนตุอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากโรคภัยใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ฮานี่
บักฮุกขี้บักฮุกขี้ บักฮุกขี้บักฮุกขี้บักฮุกขี้โอเวอร์ฮุกขี้ฮานี่บักฮุกขี้บักฮุกขี้บักฮูดา
บักฮุคีบักฮุคีบักฮุคีโอเวอร์ฮุคีฮานี่บักฮุคีบักฮุคี